โอเคนะครับ ทุกคนก็กราบสวัสดีชาววัยรุ่น Roblox กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีก็วันนี้ก็จะมาบอกทุกคนว่า ตอนนี้ผลโมจินั้นขายแล้วนะครับผมนี่ ไปรีบจัดกันได้เลยเหลือเวลาอยู่52 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงนะ มันจะรีประมาณตอน ทุ่มหนึ่ง ใครที่แบบว่าดูคลิปนี้ช้าเกินก็เสียดายด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราสุ่มผลกันเลยบอกเลยว่าคลิปที่แล้วเราสุ่มได้ทีเล็กคลิปนี้เราสุ่มได้โอ้โห โคตรดี จะเก็บเลยละกันโอ้ยเก็บไม่ได้ด้วย ไปเราวาง ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ทุกคนดูด้วย เอ้ยกูจะพูดอะไรวนไปวนมาทำไมวะ ใครอยากเล่นผลโมจิก็เข้ามาจัดกันได้นะครับส่วนใครที่มีแล้วก็โชคดีไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย